สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับอยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมฮะ
อุดร
วันนี้เราอยู่กับเฮียปี้นะครับเฮียปี้นี่เป็นตัวแทนของหงมู่นะครับที่ดูแลเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เฮียปี้ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมเสียปี้ครับ
เฮียปี้ก็ปลูกเองเยอะนะฮะ
ครับสี่พันห้าร้อยต้น
โอ้โห สี่พันห้าร้อย ต้นนะครับไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมสี่สิบห้าไร่อย่างน้อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณคุณสมพรใช่ไหมคุณสมพรนี่เป็นเจ้าของเจ้าของสวนสวนนี้เลย
ไม่ใช่เจ้าของแล้วครับ
เจ้าเจ้าของเจ้าของ เจ้าของเลย
<laughs> สวนนี้ปลูกไปกี่ต้นครับ คุณสมพรฮะ
สามพันสามพันต้น
สามพันต้น
สามพันต้นสามพันต้นนี่เป็นเป็นของหงมู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะเป็นต้นสายพันธุ์จากตรงนี้นะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับที่เราตามมาดูวันนี้นะครับเพราะว่าที่เราปลูกไปเนี่ยนะครับมันเป็นไม้ไม้ฮวงหัวลี่ที่มาจากบริษัทหงมู่ทั้งหมดนะครับและตอนนี้บริษัทหงมู่เนี่ยติดตามนะฮะเกษตรกรผู้ปลูกทั่วทั้งประเทศไทยเพราะว่าที่จริงแล้วเราคือเราต้องการไม้ที่จะส่งไปประเทศเวียดนามประเทศจีนนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมดูนะครับลายไม้ สวยแบบสุดๆนะฮะตัวนี้คือ ไม้ที่อายุสิบปีนะครับอันนี้คือไม้ที่เราเราต้องการเนี่ยอันนี้คือไม้ที่เรากำลังตามหานี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้อายุสิบปีสิบปีแก่นไม้จะได้ประมาณนี้แล้วอันนี้แหละที่เขาซื้ออันนี้สิบปีครับและนี่หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมตรงนี้นะครับที่บอกว่ากิโลกรัมละห้าร้อยถึงห้าพันบาทเนี่ยตรงนี้อันนี้เลยท่านผู้ชมแต่ว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันยาวขึ้นไปท่านผู้ชมต้นหนึ่งสี่เมตรท่านลองคิดดูว่าอันนี้ห้าร้อยบาทนะ แต่ว่ามันจะเยอะขนาดไหนขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยท่านผมจะบอกท่านผู้ชมว่าต้นหนึ่งนะครับราคาเนี่ยหลักหมื่นนะฮะหนึ่งถึงสามหมื่นบาทนะครับต่อต้นต่อต้นนะฮะท่านผู้ชมคราวนี้ถ้า สามพัน ต้นก็คูณไปนะครับ สามพัน ต้นนี่บอกท่านผู้ชมตรงๆเลยว่าน่าจะประมาณสักสามสิบล้านบาทนะครับไม่ได้เป็นตัวเลขที่ลอยๆนะท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขที่เรามาจากประเทศจีนประเทศเวียดนามเนี่ยแล้วเขาซื้อจริงซื้อซื้อขายกันทุกวันนะฮะซื้อทุกวันขายทุกวันจนทุกวันนี้วันนี้ยังซื้อยังขายกันอยู่วันนี้นะครับแล้วทางเวียดนามทางทางจีนเนี่ยตอนนี้บริษัทหงมู่เวียดนามหงมู่ไชน่าเนี่ยมีออเดอร์นะครับออเดอร์ให้เลยเกษตรกรไทยเนี่ยปลูกไปแล้วนี่ขายที่ไหนขายตรงนี้แหละครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราพาท่านผู้ชมปลูกเรียบร้อยปุ๊บก็จะพาท่านผู้ชมขายด้วยนะฮะนี่คือเอกสารที่อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์แบบพพสิบหกอันนี้เป็นเอกสารทางราชการนะครับนี่ปีตาคุดนะฮะตาคุดแล้วก็เลขทะเบียนเลขที่ พี ที เอช ศูนย์ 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 สอง เก้า ศูนย์ นะครับท่านผู้ชมออกให้กับนายทูปนาเกษมในนามของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อันนี้ก็คือใบที่ของบริษัทเรานะครับ ตาประทับกรมวิชาการเกษตรอันนี้ถูกต้องทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นใบปลอมไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นใบจริงๆนะครับเป็นใบจริงๆเลยเนี่ยที่เราอัดมาให้ดูนะครับตัวนี้ไม่ได้ถ่ายเอกสารมานะตัวนี้ของจริงเลยให้ดู ให้ดูเพื่ออะไรเพื่อให้ความมั่นใจเกษตรกรเนี่ยผู้ปลูกปลูกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คุณสมพรครับกี่ปีแล้วครับเนี่ยที่ปลูกมา
สองปีกว่า
ประมาณสองปีท่านผู้ชมประมาณสองปีสองปีกว่าท่านผู้ชมอันนี้คือตามมาตรฐานเนี่ยเราจะวัดที่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วเพราะฉะนั้นยังยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานถ้าโตกว่านั้นแสดงว่าเกินมาตรฐานคือโตเร็วกว่าปกติ นะครับไอ้ตัวนี้นี่คือสุดยอดนะฮะท่านผู้ชมไม้ฮวงหัวลี่นะครับชมตอนนี้ก็เกษตรกรปลูกไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยเจปี้ครับที่อำเภอนายูงนี่มีคนปลูกเยอะไหม
ครับผม สี่ห้าราย ลูกค้าสี่ห้าราย
ครับสี่ห้าราย
ครับ
เดี๋ยวแปลงต่อไปเราจะพาไปดูของ
แม่บุภา
แม่บุผาที่เราเคยติดตามตั้งแต่แรกใครที่เคยติดตามแม่บุผาตั้งแต่แรกที่ที่ปลูกพยุงไทยแล้วถอนเลย
พยุงเถื่อน พยุงเถื่อน
พยุงเถื่อนถอนเลย
ไม่ไม่
ถอนเลยเอาไม่มีไม่มีเอกสารไง
ไม่มี
ติดกระดุมเม็ดแรกถูกนะครับกระดุมเม็ดต่อไปถูกหมดจนสุดท้ายบริษัทหงมู่ตามมาซื้อแน่นอนตามมาซื้อแบบนี้แหละนะครับที่มาดูนี่ไม่ได้อะไรท่านผู้ชมที่ตามมาวันเนี้ยคุณสมพรผมตามมานี่เพราะว่าผมอยากดูว่าไม้เนี่ยมันโตได้ถึงขนาดที่พอจะขายหรือยังนะฮะเราจะติดตามแบบนี้ตอนนี้มันยังเด็กอยู่ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามันโตขึ้นมาเราก็ตามมาแบบนี้ตลอดเพราะปกติถาม
บริษัท ยัง ยัง ยังสร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรผู้ปลูก
แน่นอนครับ
ไม้ที่มีทะเบียน
ผมไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรอย่างเดียวผมสร้างความเชื่อมั่นให้ทางตลาดทางจีนทางเวียดนามด้วยเพราะเขาก็อยากดูด้วยว่าเอาแล้วเราไปดูหรือเปล่าไปดูลูกค้าไปดูคนที่ปลูกหรือเปล่า
เนาะ อ่า อ่า ครับ เพราะว่า เพราะว่า
เขาก็อยากได้ไม้
ปกติไม้แทบทุกอย่างที่เขามาส่งเสริมปลูก ปลูกแล้วทิ้ง
ทิ้งครับ
ทางบริษัททิ้ง แต่ของเรา
ของเรานี่ถามอย่างเดียวมาวันนี้
<laughs> เชิญเฮียต้งบรรยายต่อว่า
ครับ
ไอ้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วยังสร้างความเชื่อมั่นยังดูแลลูกค้ากับต้นกล้าของเราหลักวิชาการเรื่องรักษาให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารก็เชิญเฮียต้ง
ครับ ครับผม ท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับมีคนต้องการนี่เยอะมากในในตลาดเวียดนามในตลาดจีนเท่าแก่เจืองเนี่ยนะครับเป็นประธานบริษัทหงมู่เวียดนามหงมู่เวียดนามเป็นเครือข่ายกับหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ดร.หลิวซินเนี่ยก็เป็นประธานบริษัทหงมู่ไชน่าที่อยู่ในประเทศจีน เขารอซื้อทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ถามอย่างเดียวว่ามีไม้ไหมมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ที่จริงวันนี้นะผมจะบอกให้ว่าถ้าถ้าสวนคุณสมพรหรือว่าสวนสวนเฮียปี้นะถ้ามีต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับต้นใหญ่เนี่ยเราก็ซื้อท่านผู้ชมอันนี้คือแก่นไม้นะครับตัวเนี้ยที่เราต้องการ เราก็รอติดตามนะครับว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีไม้เมื่อไหร่จะได้แบบนี้คุณสมพรครับตัวนี้ดูแลปลูกปลูกมาเนี่ยสองปีผ่านมาเนี่ยดูแลยากไหมครับเนี่ย
ที่ว่ายากเนี่ยมันก็ตรงที่ว่าถ้า ต้นมันมันหนักนะ มันจะล้มเราก็ต้อง คอยคอยค้ำอยู่เรื่อย
ใช่ปัญหา
แก้ปัญหาตรงนี้แหละ
ปัญหาของไม้ฮวงหัวลี่นี่คือมันโตเร็วเนาะ
สวยสวย
มันโตเร็วมันโตเร็วเพราะเวลามันโตเร็วแต่ว่าต้นมันเนี่ยมันมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะมันโตเร็วใบนี่เยอะมากนะโดยเฉพาะตอนช่วงฝนตกใช่ไหมฝนตกเนี่ยมันจะหนักมากนะครับใบนี่จะรับน้ำหนักจากน้ำฝนน่ะน้ำฝนมาใบจะหนักกว่าเดิมจริงจะโน้มเลยครับจะโน้มอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเสียหายถึงขั้นที่ว่าตายไปเลยไหมไม่มีครับไม่มีอย่างมากมันก็เดี๋ยวพอเวลาแห้งมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยนิดนึงนะครับช่วงเล็กแต่ถ้าโตขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนะครับเอาจริงๆแล้วก็คือเราสามารถปล่อยได้เลย
สวยเอ่อ
เอาไม้ที่ค้ำเนี่ยออกไปเลย
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกครับ
ถ้าแต่งกิ่งอย่างนี้ได้ครับถ้าแต่งปลายนะแต่ถ้าไม่แต่งปลายนะมันจะโน้มใช่ไหมมันจะหนักใช่ไหม
นมนม
ตอนนี้ต้นต้นมันเนี่ยแข็งพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้แน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่า เราไปดูทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับไม้สามปีนี่ปล่อยได้เลย บางที่สองปีก็ปล่อยได้เลย แล้วก็ตอนนี้มันมีเทคนิคใหม่ก็คือทางเวียดนามนะครับเทคนิคใหม่เลยก็คือ เขาเขาไม่ตัดแต่งเลยตั้งแต่แรก ไม่ตัดแต่งตั้งแต่แรก ปลูกไปปุ๊บปล่อยเลย เขาก็จะโตไปตามปกติแล้วไม่ต้องดามไม้มันมีวิธีการเขาทำมาแล้วสำเร็จมาแล้ว
อ่า
ก็คือ ปล่อยไปเลยปล่อยมันจะเป็นพุ่มนะมันจะเป็นพุ่มแต่ทำยังไงรู้ไหมว่า ครบหนึ่งปีปุ๊บเขาจะแต่งครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้แต่งสูง
อ่าขยับ
เขาจะแต่งครั้งหนึ่งจากพื้นขึ้นมาหนึ่งเมตร
วิสัย
เขาจะแต่งกิ่งออกหนึ่งเมตร กิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาด้านข้างหนึ่งเมตรเนี่ย
เนี่ยมันจะออกแบบนั้นนะกิ่งเยอะๆเนี่ย
ถ้า ใช่ใช่ถ้าอายุครบปีหนึ่งคือปล่อยให้เยอะเลยครับปล่อยให้เยอะช่วยกันหาอาหารมาเลี้ยงต้น แต่ต้นนี่มันจะอ้วนมากเลยนะตรงกลางเนี่ย
อ่า
อ้วน
ใช่อะ
คราวนี้เขาจะตัดขึ้นมาเนี่ยเมตรหนึ่งปีแรกนะครับถ้าอายุครบหนึ่งปีเขาจะตัดขึ้นมาเมตรหนึ่งเขาไม่ตัดสูงกว่านั้นนะอันนี้แล้วแต่
ส่วน
มันจะไม่ต้องค้ำไม้เลย
ส่วนเกษตรส่วนเกษตรกรที่ ปลูกใหม่ต้องผมผมคิดว่าคือมีประสบการณ์ทางการปลูกมาแล้วผมคิดว่าค่อยๆทยอยแต่งปีปีละรอบเนี่ยจะถูกเลย
แต่งทีละน้อยด้านหลังใช่ปีละรอบ เอาปีละรอบแต่งข้างล่าง
ต้นไม้มันจะมีความสมบูรณ์ของมันรักษา
คือคือตอนแรกเราไม่รู้เราเรา
เรากลัวมันไม่ยาวกลัวได้น้อย
คิดว่า
อ่าถามว่าถามว่าดีไหม
เออ
เฮปปี้อย่างนี้ผมเชิญเฒ่าแก่เจืองมาดูเลยที่ที่ลำพูนนะ
อ่า อ่าของ
แล้วก็ที่น่านของพ่อเลี้ยงชิดอ่ะแต่งแบบนี้แหละทำแบบนี้แหละ
อ่า
สูงไปสี่เมตรเลยสี่เมตรนี่คือไม่มีกิ่งอะไรเลยนะถึงสี่เมตรถามว่าลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะกับไม้แต่ถามว่าสวยไหมสวยกว่าในเวียดนาม
ใช่ของของของ
สวยกว่าในจีนอันนั้นคือแบบเกรด A พรีเมียมจริงๆลำต้นนี่ตรงเป๊ะแล้วก็มันแบบมันสวยจริงๆไอ้นั่นน่ะคือดีแต่ลงทุนสูงแต่วิธีการ
อ่า
save ต้นทุนมันจะมีอีกวิธีหนึ่ง save ต้นทุนประหยัดคือทำแบบเวียดนามก็คือ
ปล่อย
ปลูกเนี่ยปล่อยเลยมันอยากแตกพุ่มให้แตกไปเลย อยากมีสองกิ่งสามกิ่งปล่อยไปเลยครับ ครบหนึ่งปีปุ๊บ ต้นจะแข็งครบหนึ่งปีปุ๊บเขาจะแต่งจากพื้นขึ้นมาหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเนี่ยด้านล่างจะไม่มีกิ่งเลยจะให้เป็นลำต้นเปล่าๆแล้วคราวนี้ปล่อยทิ้งอีก
อ่าที่
ปล่อยทิ้งอีกพอสองปีพอครบสองปีมันจะใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเป็นสามเมตรสี่เมตรแต่กิ่งมันก็ยังเยอะอยู่ อ่าเขาก็จะแต่งจากข้างล่างขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งเป็นสองเมตร
ค่อยๆอ่า
จากพื้นขึ้นมาถึงสองเมตรเนี่ยแล้วสองเมตรต้นขนาดนี้แล้วเนี่ยมันเอาอยู่น้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยมันเอาอยู่
สมบูรณ์มันจะเป็น
แล้วแต่งค่อยๆแต่งพูดง่ายๆปล่อยอีกนะพอครบปีที่สามแต่งอีกทีหนึ่งสามเมตร สามเมตรนี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลย เขาค่อยๆแต่งขึ้นไปปีละเมตร
ใช่ ถูกถูก
อันนี้คือสูตรของเวียดนามคราวนี้เราเราก็เพิ่งจะรู้ว่าสูตรของเวียดนามเขาทำแบบนี้ พอมาถึงเมืองไทยตอนแรกเนาะตอนแรกเขาก็ไม่ได้สอนเราวิธีการพวกนี้เขาไม่บอกเขาไม่สอนทั้งเวียดนามทั้งจีนเราไปเราไปเห็นต้นเขาแบบนี้แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำยังไงมันจะเป็นต้นแบบนี้พอเราถามเข้าไปหนึ่งในเรื่องภาษาท่านผู้ชมในเรื่องของภาษาที่เราจะไปคุยกับเขาเขาก็บอกอ่ารวมๆ เขาบอกรวมๆมา เราก็ไม่รู้ว่าเทคนิคขั้นตอนวิธีการอย่างนี้มันเป็นยังไงอ่าเขาก็ไม่บอกเราเหมือนกันพูดง่ายๆแต่พอกูรูเวียดนามกูรูเวียดนามเขาปลูกมา สามสี่สิบ ปี เขามาเห็นของพ่อเลี้ยงคิดที่ลำพูนเป็นแถวตรงเป๊ะแบบอภิมหาอลังการงานสร้างเขาก็บอกว่าเวียดนามไม่เคยมีแบบนี้เขาบอกว่าที่ไทยสวยกว่าเวียดนามคราวนี้พอมาเจาะแก่นเจาะอะไรดู
อ่าใช่
แก่นในเมืองไทยจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแก่นที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยเถ้าแก่เจืองนะครับขายมาสามสิบปีแล้วขายไม้ตัวนี้นะซื้อขายไม้ทุกวันทุกวันเนี่ย เขาทำมานานมากนะครับบ้านหลังอลังการงานสร้างหลายสิบล้านบาท เขาบอกเลยว่ามันสวย มันสวยกว่าสวยกว่าในเวียดนามเนี่ยสมมติว่าเราไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรมันก็สวยดูข้างนอกเหมือนกันใช่ไหม
นี่ หนักด้วย อ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมดูข้างนอกเหมือนไม้ทั่วไปไหมเหมือนไม้สักเหมือนไม้อะไรไม่ต่างกันเลยแต่พอมาดูตรงนี้โอ้โห มันมันคนละเรื่องเลยกับไม้สักคนละเรื่องกับไม้อย่างอื่นนะครับที่เราเคยมี แล้วแบบเนี้ยเหมือนกับเอาอะไรมาแต้มไม่ใช่นะครับตัดตรงไหนก็มีแบบนี้แล้วพอเวลาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ลายมันชัดอย่างนี้เลย เนี่ยครับชัดกว่าไม้สักนะไม้สักถามว่ามีลายไหมมีแต่ไม่ได้ชัดขนาดนี้อันนี้สีมันตัดกันชัดมากเลย นี่แหละครับเลยเป็นที่มาของไม้ที่ลายสวยแบบนี้นะไม่ว่า ชนชาติใดภาษาใดในโลกนี้เขาก็ชอบไม้ลายสวยอินเดียชอบไหมก็ชอบไม้ลายสวยเหมือนกัน
<laughs> ชาติไหนก็ชอบทั้งนั้นแหละ
ฝรั่ง ฝรั่งก็ชอบเพราะฉะนั้นคุณอย่ามองว่าตลาดมันมีแค่จีนอย่ามองว่าตลาดมันมีแค่ตรงนู้นตรงนี้นะใครที่ชอบไม้ลายสวยคือตลาดของเรา เพราะฉะนั้นคน หกพัน ล้านคนคือตลาดของเรา แต่คนที่จะปลูกได้รู้ไหมว่าในโลกเนี้ยในโลกนี้เลยนะครับ ประเทศใดเป็นมหาอำนาจในเรื่องของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่รู้ไหม ประเทศไทยครับเพราะอะไร ในประเทศเวียดนามปลูกพยุงเวียดนามปลูกเยอะมากแต่เป็นพยุงเวียดนามทั้งนั้น ในประเทศจีนปลูกพยุงไหหลำทั้งนั้นไม่ปลูกพยุงเวียดนามเลยเป็นมหาอำนาจเรื่องการปลูกไม้พยุงไหหลำใช่ไหมแต่ประเทศไทยปลูกทั้งสอง ปลูกทั้งไหหลำปลูกทั้งเวียดนามเต็มประเทศเลยตอนนี้เห็นไหมครับอันนี้สายพันธุ์อะไรฮะเวียดนามหรือไหหล
ไหหลำไหม
ไหหลำนะ
ำไหหลำ
ไหหลำ
ดูใบก็ไหหลำแล้วครับใบมันจะเล็กกว่าเนาะอันนี้ไหหลำท่านผู้ชมแต่รู้ไหมว่าทั้งไหหลำทั้งเวียดนามเนี่ยราคาแพงทั้งคู่ และสมมติว่าตัวไหนที่เขาบอกว่าเออมันแพงกว่าเราก็มีตัวนั้น
แล้วตัวนี้ไหหลำหรือ
อ่าตัวนี้ไหหลำครับผมจะบอกให้นะครับว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะ ในจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดเมืองไหโขเกาะไหหลำซึ่งเป็นตลาดไม้ฮวงหัวลี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะใหญ่ที่สุดใน ในจีน ผมจะบอกให้นะผมไปเดินในนั้นนะจะบอกให้ไม้ที่มาจากเวียดนามเนี่ย เกินครึ่ง คือพยุงเวียดนามขนไม้มาขาย แล้วไม้มาจากไหนมามาจากประเทศเวียดนามจนจะหมดแล้ว แล้วมาจากจีนมีไหมมี แล้วถ้าอยู่ในนั้นนะพูดง่ายๆก็คือหลอกขายกันอะมันก็มีคนที่ไม่รู้ใช่ไหมเขาก็ขายทางคล้ายๆกับไลฟ์สดขายไลฟ์สดขายไม้ท่อนนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าไหหลำหรือเวียดนามสุดท้ายคนที่อยู่ต่างต่างมณฑลเขาก็ไม่รู้ว่าไหหลำหรือเวียดนามกันแน่แต่ที่ถ้ามาจากตลาดนี้คือชัวร์เขาก็บอกว่าชัวร์ ที่แน่ๆก็คือมันปนกันไปหมดแล้วครับลายไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ที่แน่ๆราคาในตลาดจีนไม่ต่างกันครับอยู่ที่ลายสวยไม่สวยสีเข้มไม่เข้มสีเข้มยิ่งเข้มยิ่งแพง นะครับนี่ถ้าถ้าออกดำออกม่วงนะ เมื่อเมื่อวานนี้ไปที่จังหวัดเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลยออกม่วงเลยม่วงแบบอยู่ในประเทศจีนมันจะไม่ขาวอย่างนี้ ม่วงไอ้นั่นคือสุดยอดของสุดยอดทำไมมันถึงม่วงอย่างนั้นรู้ไหมฮะ เขาไปปลูกที่ดินลูกรัง คราวนี้ไอ้ดินลูกรังเนี่ยมันมีอ่ามันมีสนิมเหล็กอะดินลูกรังอะมันจะทำให้สีในดินลูกรังน่ะเข้าไปอยู่ในเนื้อไม้เนี่ย มันดูดธาตุอาหารตัวนี้ไปทำให้สีมันเข้มออกเป็นสีม่วงเลยนะแดงจนม่วง ไอ้นั่นเนี่ยยิ่งแพงนะฮะอันนั้นแพงมาก
จับน้อง
ก็เกษตรกรทั้งประเทศไทยนะครับวันนี้ได้มาเห็นแล้วแปลงนี้นี่ปลูก สามพัน ต้นเดี๋ยวผมอยากให้พาชมนิดนึงเนาะ เอาจริงๆพอเวลาแต่งออกมาจริงๆแล้วจะสวยนะครับสูงสวยนะฮะเอาจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยทำเงินมากมายมหาศาลโดยที่ประหยัดแรงงานด้วยถ้าปลูก อ่าสองปีแรกจบเรียบร้อยสามปีแรกเนี่ยเราปล่อยได้เลยคราวนี้แทบไม่ต้องทำอะไรอย่างสวนที่ไปเมื่อวานเนี่ยของคุณสายสุดาเนี่ยนะ สามปีผ่านไปตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยต้นโตหกนิ้วครับรุ่นนี้
โอ้โห สามสามปีหกนิ้วเลยเหรอ
จริงครับ อ่าหกหกปีแล้วครับเขาปลูกมาหกปีแล้วแต่ว่าใกล้จะขายแล้วนะ
โอ้หกปี ผมเรียกสามปีหกนิ้ว
แล้วเขาใกล้จะขายแล้วตั้งแต่สามปีเขาปล่อยเลย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรนับจากสามปีไปเขาไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยอย่างเดียวคุณสายสุดานะครับอันนั้นก็ไม่น้อยคุณสายสุดา สามพัน กว่าต้นนะ สามพันสี่ร้อย ต้นนะครับ
ตอน
ก็พอๆกับส่วนนี้
มันมีไอ้พวกแมงอะไรมันมาจ่อในปัญหาเนี่ยตอนแรก
อ่านี่ครับปัญหานี่เรื่องธรรมดาปัญหานี่เราต้องเราต้องจัดการตั้งแต่แรก
ไม่ใช่แต่ ไม่ใช่แต่พยุงไม้แดงก็เป็น
ไม้ป่าทุกอย่างครับ
ไม้แดง เป็นไม้ประดู่ก็ยังเป็น
ประดูก็เป็นประดูก็เป็นพยุง
โอ้โห ยากนะ
ธรรมชาติก็เป็นทุกอย่าง
เออ
มันเป็นไม้ธรรมชาติอันนี้นะครับท่านผู้ชม
เราต้องใส่ใจ
เนี่ย มันจะมีหนอนนะครับมีหนอนมาเจาะ
เราต้อง
หนอนเจาะแต่ถามว่าถ้าในระยะยาวมันจะเป็นอะไรไหม ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไม่ได้ตายนะต้นเนี้ย
มันมันไม่ตายหรอกครับมันสร้างภูมิคุ้มกันของมันตัวมันจะใหญ่ขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย
ท่าน ครับแล้วมันก็จะสมานแผลแล้วก็โตเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีปัญหาช่วงแรกก็อาจจะต้องเป็นไปได้นะเราดูแลหน่อยก็ดีถ้ามันมีหนอนไปเจาะ
มันต้องดูไม่ไม่งั้นเผลอๆหักเลยนะมันเจาะ
สมมุติว่าถึงมันหักหักก็ไม่ตายเอาจริงๆถ้าคนเข้าใจต้นนี้นะ
ไม่ตายครับมันจะขึ้นมาอีก
ไม่ตายถ้าหักปุ๊บเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกแต่เราเหลือไว้ลำหนึ่งเราต้องมันต้องเสียเวลาแค่นั้นเองมันจะเสียเวลากลับมาย้อนมาใหม่แต่ถามว่าเร็วไหมเร็วเร็วกว่าปลูกใหม่นะเพราะว่ามันมีตอใช่ไหมพอเวลาขึ้นมานี่อย่างโตอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็ฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับไม้ฮวงหัวลี่นะครับมีตลาดแน่นอนปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยแน่นอนแบบนี้แล้วหงมู่ไทยแลนด์ไปดูแลแน่นอนตลาดอยู่ที่ไหนอยู่ที่เรานะครับเราดูแลแบบนี้แหละนะครับกับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ